เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
วันนี้แม่ย่าอยากจะสื่อกับไฟฟ้าบริวาร ให้นานนานหน่อยก็แล้วกันนะ
เจ้าค่ะ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ เจ้าย่า
อย่าเพิ่งรีบร้อน ให้แม่ย่าได้สื่อ กับไฟฟ้าบริวารให้ นานๆก่อน นะ ที่มาที่ไปเป็นเช่นใด แม่ย่า ชื่อเสียงเรียงนามของแม่ย่าก็คือแม่ย่าแสงจันทร์
แม่ย่าแสงจันทร์
นะ แม่ย่าแสงจันทร์ แล้วก็ อีก แม่นางก็คือแม่นางสร้อยฟ้า
แม่ย่าแสงจันทร์
แล้วก็อีกท่าน ก็คือแม่นางแสงมณี นะ ที่จะ
แสงมณี
เดินโชคลาภ
สร้อยฟ้า
ของงวด จะถึงนี้ แม่อยากขอบใจใส่ฟ้าบริวาร อย่างน้อยก็นำพระชุด ชุด แม่ย่าปลื้มพระทัย แม่ย่าพอพระทัย นะ
เจ้าค่ะ เจ้าย่า
ให้บอกต่อต่อไป แม่ย่าขอพระทัยอันมากโข
เจ้าค่ะ
อย่างน้อยที่ แม่ย่าเห็นแล้วอันงาม แม่ย่าพอพระทัยมาก
เจ้าค่ะ
แล้วก็ ดีใจ แม่ย่าก็ขอภาวนา ขอให้ ไฟฟ้าบริวารถ้าได้โชคลาภของแม่ย่าไปแล้ว ของงวดจะถึงนี้นะ ก็ให้ มาช่วยกันทำหลังคา ให้กับแม่ย่าที่ และแม่ย่าจะให้ต่อต่อไป
เจ้าค่ะ เจ้าย่า
ก่อนอื่นนั้นแม่ย่าไม่ขออันใด ไก่เท่าเบื้องบน แล้วก็ แม่ย่าไม่อยากจะโดนฟ้าโดนฝนโดนแดดอีกแล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เฮ็ดหยังบุญเนาะ ให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะเป็นอย่างบุญเป็นอย่างบุญต่อ ให้ได้เฮ็ดให้ได้สร้าง กำลังสิเตรียม
แม่ย่าได้ยิน เมื่อเช้าแม่ย่านั่งแม่ย่าเห็นพระช้าง เป็นขบวนมาอันมาโค นะ
เจ้าค่ะ
เป็นขบวนพระช้างแห่มา ไม่ไกลไม่ไกล นั่นก็แสดงว่า ใกล้จะสำเร็จ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าย่า
แม่นอีหลีตัวละเนาะ มื้อเฮาขึ้นมาก็สร้างแท้เด้เนาะ
โอ้ย
สร้างแท้มา
ทั้งสร้างทั้งแห่กันมาพุ่นตัวเนาะ และนาคของวงอย่างดีพู้นแหล้วเอาขึ้นมา
แห่ขึ้นมา
และแม่ย่าเองก็ดีใจ ขอบใจไฟฟ้าบริวาร ที่เอา สายใหญ่ของแม่ย่าชักชวนขึ้นจากขนาดขึ้นมาได้ แม่ย่าก็ขอบใจ ก่อนอื่นนั้น แม่ย่าไม่มีประการใดที่จะ ตักกับไฟฟ้าบริวารอีก บอกได้แต่ว่า แม่ย่าขอบใจแค่นั้นเองอยากจะให้ อันที่เป็นพระชายคา
เจ้าค่ะเจ้าย่าบอกมาเลย ตรงตรง ตรงตรงๆนี่จังสิได้
แม่ย่าก็ได้ไปดูมาแล้ว แม่ย่าจะทำให้สุดความสามารถของแม่ย่า หวังว่าไฟฟ้าบริวารก็คงจะไม่ทำให้แม่ย่าได้ผิดหวังเช่นกันนะ
ว่าแต่มันถูกเจ้าย่า จะมาช่วยหมดนั้นแหละ ว่าแต่มันถูก ให้ถูกหมดทุกคนนะจะได้มารวมกันเยอะๆ
นั่น
ตัวนี้มันน้อยไป
มันน้อยอันใหญ่มีบ่
กระดาษ
เอ ซี มีบ่
เออ นี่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 
จ้ะเอาสีแดงเอลีดนี่
อันนี้มันเล็กไป
โอ้
กระดาษมันเล็ก
กระดาษใหญ่ๆใหญ่
เปิดดอกสองค่ะ เออแต่ตัวใหญ่ๆมันจะสิ
ใหญ่เลยครับมาพี่เอาไปครับ
เลย ตัดครบสองคน
แม่นางสอยฟ้าเอ้ย มา
แม่นางสร้อยฟ้านะครับแม่นางสร้อยฟ้า
แม่นางแสงมณีมา
แม่นางสร้อยฟ้าแม่นางแสงมณีนะครับ
แม่นางแสงมณีด้วยนะครับ รวมพลังกันเนาะ นี้ ระหว่างอยู่อาจารย์ขอ แม่นางสร้อยฟ้ากับแม่นางแสงมณีนะครับ อ้าวแม่รางจับปากกาขึ้นมาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับติดตามจับจ้องกันเลย
แม่นาง สอยฟ้าอย่าเอ็นอย่า อย่าปวดหลัง
เรียงเรียงเป็นที่มาที่อย่าไปทับย่า
ขอบคุณที่รับชม
เดี๋ยวย่าปวดหลัง
แลดูเหมือนเลขสาม
ขึ้นขี่หลัง ขึ้นขี่หลังตาย สามตัวขางนั่นน้ำขางนี่น้ำ
เป็นสามเนาะ สามหรือ สาม
อย่ามาขี่หลังย่านะมันหนัก
สามเก้า
สามเก้า
สอง สามเก้าสอง สามเก้าสอง เก้า หนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ข้างล่างสุดนี้คือเป็นของคนที่มีอินทฤทธิ์มา ก็คือแม่นางสอยฟ้า
สุดท้ายแม่นางสร้อยฟ้า งวดสุดท้ายจากแม่นางสร้อยฟ้า
แม่นนะแม่นางสร้อยฟ้า
ศูนย์
เจ้าย่าสร้อยฟ้าแม่นแม่นนะเจ้าค่ะ
เก้า
แม่นางสอยฟ้า
แม่นางสร้อยฟ้า
แม่นนะ
เจ็ด
จะได้หลังคามา
สอง
เก้าเจ็ดสอง
สามเก้าสองเก้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ดสอง นะครับคุณผู้ชม
แม่นางเอามาอีกที แม่ย่าไม่อยากจะให้อันนี้ถือว่าเป็นกันไว้ ไม่ต้อง ไม่ต้อง
จ้า
แม่อยากขอนางรำ
หนึ่ง
จ้า ขอนางรำ
สอง หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
วงกลมศูนย์
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
หนึ่งเก้า
นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูก่อนอ่ะนะครับนี่นะครับคุณผู้ชม อ่ะ มีสามเก้าสองแล้วก็ เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสองแล้วก็ศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดสองนะครับคุณผู้ชม อ่ะพิมพ์ตามนี้นะครับ
แคปเด้อค่ะแคปได้แคป ปู่อุดม
อาจจะเข้าสามตัวเลยก็ได้ แม่ย่าดูแล้ว แม่ได้ได้ไปดูที่อยู่ที่ไอ ที่ไกล ตั้งกวงไกลมากโผแล้ว
ครับ
แม่ย่ามั่นใจ มั่นใจมาก ว่ายังไง ยังไงก็ต้องเข้า
ครับ
แม่ย่ามั่นใจ
เสียงเป็นยังไงบ้างครับเสียง
ต้องปัง ขอให้ไปฟ้าบริวาร
เสียงชัดเจนไหมครับคุณผู้ชมเสียงชัดไหมครับ
ให้ได้ปังปัง ให้ได้เฮงเฮง
สาธุสาธุ
ให้ได้กันถูกทั่วหน้า ทุกทุกคน ด้วย
สาธุ สาธุ
อย่า อย่า อย่าอายุไข
เสียงไม่ชัดนะใช่ไหมครับผม อ่ะทั้งพี่ครับผมเสียงทั้งพี่ครับ
จ้า
ทั้งพี่เด้อ
ก็ไฟฟ้าก่อนจ้ะ
เอามาทั้งนี้นะครับเดี๋ยว ขอให้ชัดๆก่อน
อ๋อ
ก่อน อ่ะมามามาพี่ประเทศนี้หมู่เฮา
เอาเอามาทางนี้เอาจ้าจ้า
อ้าวโอเคเดี๋ยวขออนุญาตจุ่มเด้อประเทศนี้
จุ่มจ้าจุ่มจุ่มค่ะ
จุ่มก่อนเอา จุ่มเนี่ย จุ่มเนี่ยเออ ชัดหรือยังบัดเทื่อนี้ ชัดแล้วเนาะ
เอาเนาะ
สบายเชงแล้วเนาะ
ขอทางซ้ายในเด้อบาดนี้
อ่าโอเคชัดเจนแล้วครับ
โอเคไปค่ะ
เป็นจังไดคนหลายบ่บัดเทื่อนี้ได้แล้วบ่เนาะตัวเลขเนาะ ได้สุคนแล้วเนาะครับเนาะ ได้ทุกคนแล้วเนาะ เอาไผบ่ทันได้ยกมือขึ้น เฮ้อ เขาลุ่มมีหยังกันนี่ทั้งพี่ ไผนี่บ่เขียนแล้วบ่บัดเทื่อนี้อ่า
เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้ว
ไผเบิ่ง นี่บ่ตัวนี้บ่ไผเบิ่ง
แมนตัวนี้ละ
ชัดบ่
ยังเดี๋ยว
เฮ้อ โตชัดๆนี่เนาะเอาเบิ่งนำชัดๆเอาเขียนเบิ่ง
ชัดๆนี่ละ
มีตัวนี้ก็ได้ตัวนึงเฮาเดี๋ยวตัวเขียนไว้
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ